สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ครับในชั่วโมงที่เจ็ดหน่วยการเรียนรู้ที่สามครับเพศวิถีศึกษานะครับ สาระการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้นี้ครับก็จะมีเพศวิถีศึกษาและก็บุคคลที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเรียนรู้เรื่องเพศนะครับเพศวิถีและพฤติกรรมทางเพศ ทักษะในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องเพศและครอบครัว ความหมายของเพศวิถีศึกษานะครับยูเนสโกได้ให้คำจำกัดความของเพศวิถีศึกษานะครับก็คือหมายถึงการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับและความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนและบริบททางวัฒนธรรมโดยการให้ความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนข้อมูลที่ปราศจากการตัดสินคุณค่าบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ ความหมายตามพรบ การป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับจะหมายถึงกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องเพศที่ครอบคลุมถึงพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย การมีสัมพันธภาพกับผู้อื่นการพัฒนาทักษะส่วนบุคคล พฤติกรรมทางเพศสุขภาวะทางเพศและมิติทางสังคมและวัฒนธรรมที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องเพศ รวมทั้งสิทธิการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้เกี่ยวกับอนามัยการเจริญพันธุ์ ที่ให้ความสำคัญกับความหลากหลายและความเสมอภาคทางเพศ บุคคลครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเรียนรู้เรื่องเพศนะครับ ยูเนสโกนะครับก็คือองค์กรที่ระบุว่าเด็กและเยาวชนจำเป็นที่ จะมีสิทธิ์ที่ได้รับการเรียนรู้เรื่องเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับกลุ่มอายุต่างๆสี่กลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งคืออายุ ห้าถึงแปด ปีกลุ่มที่สองนะครับอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีกลุ่มที่สามอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีและกลุ่มที่สี่นะครับอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีนะครับ สหประชาชาติหรือว่า United Nations หรือว่า ยู เอ็น นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า วัยรุ่นมีสิทธินะครับที่จะเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นต่อสุขภาพและพัฒนาการและเอื้อต่อการมีส่วนร่วมอย่างเหมาะสมในสังคม บรรดารัฐภาคีต่างๆจึงต้องทำให้แน่ใจว่าวัยรุ่นทั้งหญิงและชายทั้งในและนอกโรงเรียนจะไม่ถูกปิดกั้นการเข้าถึงข้อมูลและจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเหมาะสมในการดูแลสุขภาพและพัฒนาการของพวกเขา พร้อมทั้งมีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพอย่างไร ซึ่งควรรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการใช้และการเสพบุหรี่แอลกอฮอล์และสารอื่นๆพฤติกรรมทางสังคมและทางเพศที่ปลอดภัยและการเคารพผู้อื่นโภชนาการและการออกกำลังกาย องค์การอนามัยโลกครับหรือว่า World Health Organization หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ การวิจัย นะครับโดยองค์การอนามัยโลกผล การให้การศึกษาเรื่องเพศวิถีศึกษาที่เน้นเรื่อง การนำไปปฏิบัติได้เหมาะสมถูกต้องในหลายประเทศทั่วโลก พบผลใกล้เคียงกันว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการรับรู้เรื่องเพศนะครับ ในประเทศไทยครับก็มีพระราชบัญญัตินะครับป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ระบุไว้ในมาตรา หก ที่นักเรียนจะมีสิทธิ์นะครับ ที่จะได้รับการจัดการเรียนการสอนเลือกเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับวัย พัฒนาผู้สอนใหม่มีความสามารถนะครับในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเพศวิถีศึกษาได้และจัดให้มีระบบบริการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองอย่างเหมาะสม สรุปนะครับในบท บทเรียนนี้นะครับในชั่วโมงนี้นะครับความหมายของเพศวิถีศึกษานะครับ ตามยูเนสโกนะครับ ก็จะบอกว่าการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องเพศและความสำคัญที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนนะครับพรบป้องกัน การแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นปีห้าเก้านะครับก็จะบอกว่ากระบวนการเรียนรู้ในเรื่องเพศที่ครอบคลุมถึงพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยนะครับ บุคคลที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้เรื่องเพศนะครับแบ่งมาเป็นสามอย่างคือยูเนสโกแบ่งออกเป็นออกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มตามช่วงอายุนะครับ ยู เอ็น นะครับบอกว่าวัยรุ่นมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงรัฐภาคีต้องจัดให้อย่างเหมาะสมนะครับองค์การอนามัยโลกทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการรับรู้เรื่องเพศแล้วก็พรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นปีห้าเก้านะครับนักเรียนมีสิทธิ์ที่ได้รับการเรียนการสอนเรื่องเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับวัยนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ครับขอบคุณนักเรียนที่ติดตามการเรียนออนไลน์นะครับขอนักเรียนติดตาม ชั่วโมงถัดไปสำหรับการเรียนออนไลน์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ